ข้างในอะค่ะมีชุมชนขนมแปลกเป็นขนม
มีขนมแปลกเหรอก็คือไปเที่ยวก่อนได้
ใช่พวก ขนมควยลิง
ขนมควยลิง
น้ำเยี่ยววัว
ฮะฮะฮะ
พี่ขนาดนี้ยังเป็นต้นกระโปงหมาเลย
เฮ้ย ฮะต้องโมมาแล้วครับ นี่แปลกจริงๆนี่ก็คือชุมชนขนมแปลกสวัสดีครับพี่สวัสดีครับนี่ก็คือคนแปลกครอบครัวนะครับนั่นก็คนแปลกมาชิมขนมแปลกนะครับเขาก็จะทำตัวแปลกๆเนี่ยครับคนขายก็แปลกครับผมว่า
ใช่
โอ้
จริงเหรอครับ
อ่ะ
ไม่สวยเลยตัดผมอย่างนี้
โอ้
ไม่สวยเลยเหรอแม่
เออไม่สวย
ลาต้องทรงแบบไหนถึงจะสวย
ทรงเก่าสวย
ก็เนี่ยได้ตัดผมใหม่หลงอะไรอะยังนึกหน้าไม่ออกเลยลูกสาวบอกแม่ใช่ใช่
เหรอ เดี๋ยวไป
แต่มอง
ใช่
แล้วครับแต่มองนานๆใช่เนาะ
นานๆใช่ เออแต่มองเผินๆนะไม่ใช่
ลูกสาวบอกใช่ใช่แม่ใช่
ตลาดนี้แปลกจริงๆด้วยครับ ไปแล้วครับพี่ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาลงตรงนี้เลยเพราะว่าเวลาเราเหลือน้อยแล้วเลยเวลามาโอ้ร้านก็ปิด4 โมงตอนนี้มา3:30
อีกครึ่งชั่วโมงอ่ะ
อีกครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นเรา
เผื่อๆเขาไม่ขายแล้วด้วย
ใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าวันนี้ตั้งใจมาครับ สวัสดีครับพี่อันนี้ร้านปิดหรือยังครับพี่ปิดแล้วครับปิดแล้วครับปิดเรียบร้อยแล้ว โอ้โหนี่คือตั้งใจมากินเลยนะครับไม่เป็นไรงั้นขอดูเมนูเล่นๆแล้วกันฮะปกติปิดกี่โมงครับพี่ที่นี่
วันอาทิตย์จะปิดถึง4 โมง
อ๋อวันอาทิตย์ปิด4 โมงแต่ว่าวันธรรมดา
วันนี้คือ พยาบาลที่
ครับ
ปกเกล้าเขามาเอาอาหารไปเลยต้องทำอาหารให้เขา
ครับ อ๋อก็เลยปิดเร็ววันนี้เอาเป็นว่าวันนี้
ครับ
<laughs> มาบัวขาวอาหารถิ่นของบัวจันทบุรีครับพอหมด ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าผมมาใหม่นะพี่นะ ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าผมมาใหม่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สีมาถ่ายจะมาขอถ่ายอะไร
อะไรนะ
คุยกับตาลุงยัง
ยัง
สักครู่นะพี่นะหนูคุยกับตาให้แป๊บนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่ก็ได้จ้ะ
มันมีของมันมีค่ะแต่มันมีอยู่ไม่ครบแล้วก็วันเนี้ยมันมีทำอาหาร
อ๋อ
ส่งที่โรงพยาบาลด้วยอะค่ะ
มีไม่ครบอะไรเหลือๆกินหมดเลยครับ ขอบคุณมากครับเฮ้ยเราได้กินแล้วครับ
เดี๋ยว
อะไรก็ได้เหลือๆ
หนูขอไปเช็คครอบครัว
ไปเช็คก่อน
ได้เลยครับจริงๆมีแค่ข้าวเปล่าก็ได้นะครับเพราะว่าอยากมาหาข้อมูลมาครับเพื่อนๆมาจันทบุรีต้องกินอะไรจนเลือกร้านนี้แล้วก็รีบมาครับแต่ว่าปิดพอดีแต่ว่าเมื่อกี้มีพี่เขาบอกว่ามีอาหารเหลืออยู่สวัสดีครับพี่อร่อยไหมที่นี่อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยพี่นะ
อร่อยครับ อร่อยครับ
พี่มาตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
มาตอนบ่าย 2:30ได้อาหารก็เนี่ยครับเรื่อยๆ
เหรอโอ้ยที่เหลือๆผมขอได้ไหมพี่
โอ้โหจะถึงขนาดนั้นเลย
พวกกุ้งอะไรนะผมขอได้ไหมครับ ขอบคุณมากเลยครับพี่เดี๋ยวผมรอลุ้นผมอาจจะได้กินก็ได้
พี่คะตาเขาทำให้ได้แต่เขาขอทำกับข้าวให้โรงพยาบาลปกเกล้าอีกนิดนึง
อุ้ยได้เลยจ้ะได้เลยจ้ะรอได้จ้ะกี่โมงก็รอได้
เดินรอ 4 โมง
ประมาณครึ่งชั่วโมงไหวไหม
อุ้ยสบายเลยจ้ะสัก4 ชั่วโมงก็ได้จ้ะ
ได้
ขอบคุณมากเลยจ้ะก็คือเราสามารถสั่งนี้ได้เลยเหรอ
ได้ ที่ไม่มีคือจะเป็นตัวกะลามะพร้าวอ่อน
อ๋อที่ไม่มีก็อันนี้อันเดียว
เพราะว่า ไปหามาจากทุกส่วนแล้วไม่มีแล้วตอนนี้คือมะพร้าวหมด
มีกะลาเหลือแถวนี้ไหมครับ
มีแต่กะลาแก่นะ
พี่มีกะลาเหลือกินเหลือไหมไม่มีใช่ไหมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแค่เมนูเดียวนะขอบคุณมากเลยครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
รอแป๊บนึง
ครับผม
รอไม่แป๊บ
ได้เลยครับผมนะให้รอนานแค่ไหนก็จะรอครับผม
อันนี้พี่ไปเที่ยวในชุมชนขนมแปลกมายัง
อะไรนะ
ข้างในอะค่ะมีชุมชนขนมแปลกเป็นขนม
มีขนมแปลกเหรอก็คือไปเที่ยวก่อนได้
ใช่พวก ขนมควยลิง
ขนมควยลิง
น้ำเยี่ยววัว
ฮะฮะฮะ
ขนาดนี้ยังเป็นต้นกระโปงหมาเลย
เฮ้ย ฮะต้องโมมาแล้วครับ โอ้แปลกจริงๆ
พี่จะสั่งหรือพี่จะให้ทางร้าน list ให้
ร้าน list เลยดีกว่าพี่จัดมาเลยแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะส่วนพี่ก็
ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไปหากล้วยลิงกินก่อนครับ
ใช่พี่ข้างในมีอีกเยอะปลาควยถอกข้างในก็
ขอบคุณมากเลยครับ ปลากล้วยทอดก็มีนะครับโอ้โห
นี่ขนมแดงงาแบบนี้
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้แดกงา
อ๋อแดกงานะครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับขนมแดกงาก็คือไอ้ขนมเนี่ยมันคงกินงาไปเยอะเพราะใส่งาเยอะเขาก็เลยตั้งขนมแดกงาถูกไหมพี่
อ่า
ช่วงนี้ยิ่งดวงไม่ค่อยดีอยู่ เฮ้ยโอ้ย ไส้หวานๆไส้คล้ายๆที่มันเป็นนุ่มๆแล้วข้างในมันไส้มะพร้าวหวานๆอ่ะอร่อยเอาเป็นว่าระหว่างที่รอข้าวเราจะไปเดินหาขนมกินกันข้างในแล้วเดี๋ยวกลับมาวันนี้ถือว่าโชคยังเข้าข้างเรา และระหว่างที่รออาหารเนี่ยก็ไม่ได้นั่งรอเฉยๆมีชุมชนขนมแปลกให้ลอง
นี่เรามาแนวเหมือนรายการทีวีเลยนะพี่มีแวะกินขนมแปลก
ใช่แล้วก็ต้องมีถ่ายที่แบบริมคลองหนองบัว ตามมาครับเพื่อนๆตามมา
<laughs> ทางนี้พี่
อันนี้ชอบมีอย่างนี้นะตามมาครับตามมา
แต่อันนี้คือเราไม่ได้ตั้งใจเลยจริงๆนะ
ไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้นี่ต้องบอกว่าน่าเสียเลยที่เสียก็คือแล้วจะกินอะไรอะทีเนี้ยนี่ก็คือชุมชนขนมแปลกคนที่เข้ามาก็น่าจะเป็นคนแปลกๆสวัสดีครับพี่สวัสดีครับนี่ก็คือคนแปลกครอบครัวครับนั่นก็คนแปลกมาชิมขนมแปลกนะครับเขาก็จะทำตัวแปลกๆเนี่ยครับคนขายก็แปลกครับผมว่าเจ้าแรกก็เลยครับโรตีโอ่งอ๋อก็คือโรตีทำในโอ่งนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วไอ้
แป้งอบในโอ่งครับ
ขนมลิงอะไรนั่นอยู่ตรงไหนนะครับ
ครัวลิงอยู่ข้างในหมดหรือยัง
อ๋อข้างในนี่ฮะ
ครับ
โอเคครับ
อร่อยนะคะ ตรงนี้มีขนมขี้มอดจ้ะหนู
ขี้มอดเหรอครับ
ค่ะ
คือทำจากอะไรครับขี้มอด
มันกินเหมือนข้าวคั่วบ้านเราอ่ะแต่สูตรของทางใต้เขาเรียกขี้มอด
อ๋อเป็นมะพร้าวขูด
ค่ะจะใส่มะพร้าว
10 บาทเองอยากดูรสชาติก็ลองดู
มันจะกรอบจะมัน
ครับผมรับหนึ่งอันครับผมทำงานเป็นทีมนะทำเป็นทีมคุณพี่เขาขายคุณพี่คนนี้ก็ไม่ได้มาซื้อนะมารอเชียร์ มารอเชียร์
เราต้องขอบคุณเขาไหมคะ
ครับผมโอ้โหต้องขอบคุณจอดอยู่ตรงนี้นานหรือยังครับ
ขอบคุณเขาค่ะ ไม่นานค่ะ
อ๋อไม่นานใช่ไหมครับอ๋อขนมขี้มอดอันเนี้ยเหมือนเคยเห็นอยู่ว่าเขากินอย่างนี้
ยูทูบเหรอคะ
ใช่ครับผม
ช่องไหนเนาะ
ช่อง Singto Numchok
เดี๋ยวป้าจะพิมพ์เข้าไป
ขอบคุณมากเลยครับคุณป้าครับ
ป้าให้คะแนน
ขอบคุณมากเลยครับคุณป้า
ต้องรู้ว่ารสชาติเป็นไงไม่งั้นบอกไม่ถูกไงชิมให้ทุกคน
ครับผมดูเหมือนแบ่งปันแบ่งปันก็ได้แบ่งปันเอา
ลองดูค่ะ
ก็หวานหวานมะพร้าวใช่ไหมครับ
ก็อธิบายมาเป็นไง
เหมือนสอบเลยเหมือนสอบอีกทีแล้วกัน
หนูอธิบายให้ยายฟังมาว่าเป็นยังไง
ขนมตุ๊บตับ
หวาน หวานค่ะ
ใช่
ทุบตับใช่ทุบตับถั่วหวานหวานอร่อย
ถ้าอร่อยต้องชื่นชมยายถ้าไม่อร่อยต้องโทษยายคนนี้
อ๋อ
อ๋อ
Singto Numchok อย่างเดียวเหรอ
Singto Numchok ครับ
ภาษาอังกฤษนะครับ
คุณป้าครับเดี๋ยวผมพิมพ์ให้นี่อันนี้ไงขึ้นนะครับนี่
อ๋อนี่ไง
ภาษาไทยมันก็ขึ้น
ช่องนี้ครับ ช่องนี้ครับติดตามนะครับคุณป้าครับ
อันนี้จ้ะ
ครับเดี๋ยวป้าให้คะแนนนะ
เป็นไส้ถั่วตัด
ขอบคุณครับคุณป้าครับให้กี่คะแนนได้อย่างนี้ได้กี่คะแนนชิมเมื่อกี้รีวิวเมื่อกี้ได้
ครับผม
ตัวนี้
กี่คะแนน
ให้ 10 คะแนน
จะ
เขาขอบคุณมากเลยครับ10คะแนนเต็มร้านแรกเราได้10คะแนนเต็มดิ้ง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 เดี๋ยวไปร้านต่อไปครับอันนี้ก็คือ
เต็ม
อาหารทะเลค่ะ อันนั้นปลาหมึกของแหลมสิงห์
รับครับ ผมรับอันนี้เพราะว่าผมชอบไปแบบทอดกินกับข้าวเหนียวอร่อยมากเลย2ถุงครับเช้าโอไปฝากเมียนะ
อร่อยแล้วมาซื้ออีก กุ้งแห้งก็อร่อยนะคะ
กุ้งแห้งนะครับโอ้โห
อยากให้ชิมไม่ต้องซื้อก็ได้
โอ้โหให้ชิม
กุ้งแห้งเมืองจันทร์อร่อยมากของหนองบัวต้องตากถึง
ครับ
4-5 วันนะคะ ถึงจะได้กรอบ
กุ้งแห้งเมืองจันทร์นะครับอันนี้
ถ้าตัวเล็ก 2 วันกว่า
เขามาใส่อะไรกับแม่
เอาไปตำพริกกะปิมั่ง
น้อ
เอาไปกินกับข้าวมั่งแก้มเบียร์ก็ได้
ยครับ
นี่ อร่อยนะคะจ้า
ขอบคุณมากครับอันนี้ของอร่อยใช่ไหมครับ
จ้า
กล้วยน้ำแตกแล้วกล่องเดียว
อันนี้คือกล้วยน้ำแตกรับเลยครับอันนี้คือกล้วยน้ำแตกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหรับหนึ่งอันครับผมทำไมเขาถึงเรียกกล้วยน้ำแตกนะครับ
ก็กัดไปมันจะมีน้ำอยู่ข้างในแล้วมันจะไหลออกมา
อ๋อก็คือเป็นกล้วยดิบเนาะ
กล้วยสุกค่ะ
กล้วยสุก มันมีไส้อยู่ข้างในเนาะไส้ก็เป็นมะพร้าว ขอบคุณมากครับพี่ ร่วง
เอาใหม่เอาใหม่
ผมชอบกินนะ
ได้
ขอบคุณครับพี่
ค่ะ
เราต้องตามหาลิงตัวนั้นให้เจอมา
เขาบอกว่าอาจจะไม่เจอด้วย
อาจจะไม่เจอเหรอผมตามหาขนมลิงนะครับ
ลิงตรงนี้ค่ะอ๋อเก็บร้านแล้วค่ะ
เอาลิงเก็บร้านแล้วครับ อดเลยไปดูลิงก่อนไปดูลิงขนมนี่ไงโอ้โหอดเลย คือตั้งใจมากินพวยลิงครับ หมดแล้วเหรอครับโอ้โห
ทำไมพี่มาช้าจังอ่ะ
มีขนมติดคอด้วยเหรอครับรอบนี้มาไม่ได้กินพวยลิงนะครับ ไม่เป็นไรครับรอบหน้ารอบหน้าขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยว่าวันนี้เรามาเยี่ยมอดกินเลยทำไมเก็บเร็วเหรอครับ
หมดแล้วค่ะขายดีมาก
จริงเหรอ
ใช่
รสชาติมันเป็นยังไง
เป็นแป้งข้าวเหนียวดำค่ะคลุกกับมะพร้าวทานกับน้ำตาลกับงา
อ๋อ อ๋อเขาเป็นมะพร้าวมะพร้าวงางาเงี้ยเนาะแล้วทำไมถึงตั้งชื่อหำลิงไม่ได้เหรอขนมหำลิง
ใช่ ไม่ได้ค่ะชื่อกวยลิงค่ะเป็น 100 ปีแล้วค่ะ
อ๋อเหรอโอเค เป็น100 ปีเหรออ๋อเขาเรียกกันมานานแล้ว
ใช่คุณยายนี่ก็ 80แล้วนะคะหนูก็20แล้วอ่ะหนูเพิ่ง20เองนะ
เหรอ
ใช่
ไม่ได้ว่าอะไรเลยก็ไม่ได้เถียงอะไรก็ไม่ได้บอกอะไรเลยถ้าสนใจขนมลิงเยอะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ขอบคุณมากนะครับครั้งหน้าจะมาไม่ให้พลาดเลยครับต้องบอกว่านี่เป็นตัวอย่างรายการท่องเที่ยวรายการเดียวที่ไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่มันควรมาจะได้ชิมให้คนนั้นคนนี้เขาดูนะนี่มาไม่ทันร้านพี่เขาปิดร้านข้างหน้าก็เกือบจะไม่ได้กิน
โอ้ไม่สวยเลยตัดผมอย่างนี้
จริงเหรอครับ ไม่สวยเลยละแม่
เออไม่สวย
ละต้องทรงแบบไหนถึงจะสวย
ทรงเก่าสวย
ทรงเก่าเป็นยังไง
ทรงเก่าที่มันพองๆอ่ะจ๊ะ
เด็กไว้นะโอ้โหขอบคุณมากเลยครับ
เออ โอ้ย นี่
เหมาหมดเท่าไหร่เหมาหมดเท่าไหร่ เหมาหมดเลยครับโอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับผม
ขอเพลง
ขอเพลงได้ไหมคะ
ขอเพลงฐานบินเหรอครับ
ได้ยินครั้งแรกที่ร้องคู่กับ ใครนะอีกคนนึงอ่ะ
โจ๊กโซคู
ทีนี้ลูกอ่ะเขามาถามแม่ฟังว่าเสียงใครเสียง
ครับ
Singto Numchok กับคนละแต่อีกคนยังฟังไม่ออกว่าเสียงใคร
อ๋อ
โดนลูกอามประจำอ่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
แล้วเนี่ยได้ตัดผมใหม่ร้องอะไรอ่ะยังนึกหน้าไม่ออกเลยลูกสาวบอกแม่ใช่ใช่
เหรอ เดี๋ยวไป
แต่มอง
ใช่
นะครับแต่มองนานๆใช่เนาะ
นานๆใช่ เออแต่มองเผินๆนะไม่ใช่
ลูกสาวบอกใช่ใช่แม่ใช่
ตลาดนี้แปลกจริงๆด้วยครับ ไปแล้วครับพี่ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยแจกขนมด้วยเลยเหรอครับ
นี่เรียกข้าวเหนียวเผือก
ขอบคุณมากเลยครับ อันนี้คือขนมอะไรนะฮะ
ข้าวเหนียวเผือกขนม
ผมต้องอุดหนุนด้วยสิครับ
ไม่ต้องหรอกค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องอันปกติอันนี้มันต้องเหลือถึงเที่ยงคืนจะเสียนะคะต้องกินให้หมดจ้ะ
โอ้ยโอ้ ครับ อ๋อก็คือใกล้จะเสียแล้วนะครับขอบคุณมากเลย
ไม่ใช่เหลือถึงเที่ยงคืนนะมันจะเสียเราข้ามใส่ตู้เย็นได้
ขอบคุณมากนะฮะ อ๋อ นี่ คือเหตุผลที่ผมมาช่วงเย็นๆครับ
อ๋อ
เพราะมันจะมีของเสียแล้วผมก็จะได้เอาไปแบ่งกันกินครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะก็เรียกอันนี้ข้าวเหนียวเผือกนี่ค่ะ
ข้าวเหนียวเผือกขนมท้องถิ่น
ใช่ค่ะ
อร่อยเฮ้ย
ไหน
ใกล้เสียแล้วจริงๆด้วย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ได้เที่ยงคืน
เดี๋ยวขอก่อนเดี๋ยวก่อน ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับเอ๊ะ คนเชียร์แขกตรงนี้ไปไหนแล้ว คนเชียร์แขกตรงนี้กลับไปแล้วเหรอครับพี่ที่เขาเชียร์มอเตอร์ไซค์ตรงนี้กลับไปแล้วเหรอครับขอบคุณมากเลยครับคุณแม่ครับ
พี่หนึ่งโตฝานมันบิ่นเพราะอะไร
โอ้โหอันนี้ต้อง
เนี่ยเพราะเพลงอ่ะ
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับต้องถามพี่โจ๊กครับพี่โจ๊กเป็นคนเขียนนะครับขวานบิ่นเรื่องราวในเพลงไม่ใช่ชีวิตผมเลย
ฟังบ่อยฟังบ่อย
ไม่ใช่ชีวิตผมเลย
เป็นเรื่องราวของพี่โจ๊กล้วนๆไม่รู้เขาไปเจอเหตุการณ์อะไรมาแล้วเขาเขียนขึ้นมาผมก็มีแค่หน้าที่ร้องแค่นั้นนะครับ
โดยที่ไม่มีอะไรกับเขาเลย
ไม่มีอะไรกับเขาเลยครับ
ได้วิวเยอะเลยอ่ะเป็นล้านวิวแล้วโอ้สุดยอดเลย
ได้วิวเยอะเลยมะ สุดยอดนะพี่นะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะดูต่อไป
ขอบคุณมากครับ
ป้าอุ๋ยนะแล้วป้าอุ๋ยกินนะแม่ยกฟอสแม่ยกฟอส
ป้าอุ๋ยนะป้าอุ๋ยรอดูให้นะ อ๋อ ป้าอุ๋ยเป็นแม่ยกก็แสดงว่าป้าอุ๋ยชอบฟังเพลง
เขาเรียกว่าแฟนคลับ
แฟนคลับ
แม่ยกมันลิเก
อ๋อครับผม
พูดให้มันถูก
ถูกถึกด้วยโอ้โหถึกโป๊ะ กราบลาแม่ <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
เชื่อไหมว่าหนูนึกตั้งนานว่าพี่เป็นใคร
ทำไมโดนทิ่มแทงในซอยแล้วก็ต้นซอยท้ายซอย
น่ากินไหมพี่
อันนี้
ไม่ใช่ของพี่ไม่ใช่ของพี่
โอ้ขอบคุณมากครับนั่งรอครับโต๊ะ5ครับแขกโต๊ะ5นั่งรอก่อนครับ เมนูแรกของวันนี้ครับคล้ายๆ chef's table วันนี้เพราะเราไม่สั่งให้พี่เขาจัดให้อย่างเดียวซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเรียกว่าอะไรนะผักกูดเลยนี่แหละกุ้งผักกูดอ่ะชิมเลยแล้วกันครับเพื่อนๆครับกุ้งผักกูด นี่มาเราก็จะได้ยินโดดิดงอะไรอยู่ในครัว กุ้งผักกูดครับแล้วก็เขามีกุ้งแห้งเมื่อกี้ที่เจอในตลาดน่าจะวัตถุดิบใกล้ๆกันนะ
ดีใช่ เพราะเขาบอกเป็นร้านอาหารพื้นถิ่น
ใช่ใครรู้เมนูอะไรบอกหน่อยนะครับเดี๋ยวรอพี่เขามาถามเขาอีกทีนึงชื่อว่าผักกูดนะใช่ไหม ถึงใจ กุ้งแห้งทำให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ทะเลโอ้โห
มันเป็นเหมือนยำไหมพี่
แล้ว คล้ายๆยำแต่ว่าผักเนี่ยอร่อยทำให้รู้สึกอยากกินผักเพิ่มโอ้แต่เรื่องเผ็ดนี่ไม่ต้องห่วงเลยสะใจ เขาเรียกอะไรนะพี่
ยำผักกูดนะครับ
ยำผักกูดใช่ไหม
ยำผักกูดกุ้งย่างครับ
ยำผักกูดกุ้งย่าง
กุ้งย่างกุ้งย่าง
อ๋อกุ้งย่าง
กุ้งปิ้งแต่นี้เป็นกุ้งย่าง
ยำผักกูดกุ้งปิ้งแต่ที่นี่เขาเรียกย่างเมนูแรกที่ได้มา อันนี้เมนูอะไรจ๊ะ
แกงเป็ดยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ
แกงเป็ดยอดมะพร้าวอ่อน
ใช่
อันนี้
อันนี้จะเป็นตัวแกงคั่วหอยพอกใบชะพูค่ะ
แกงคั่วหอยพอกใบชะพูแกงเป็ดยอดมะพร้าวอ่อน
ใช่
แกงคั่วหอยพอกใบชะพูก็เป็นเมนูที่ต้องบอกว่าไม่เคยกินเลยครับนี่ครั้งแรกเลยอ่ะลองดูครับ เป็ดอะไรนะอะไรนะ
ยอดมะพร้าวอะไรสักอย่าง
เป็ดยอดมะพร้าวอ่อนอ่ะครับเพื่อนๆ เป็ดยอดมะพร้าวอ่อน
มาอีกแล้วจ้าแกงเป็ดผัดยอดสับยอดมะพร้าวค่ะ
เป็ดผัดอะไรนะจ๊ะ
ส่วนอันนี้จะเป็น signature ของทางร้านเลยค่ะจะเป็นไก่บ้านต้มมะละกอทานคู่กับน้ำพริกเกลือตัวนี้จ้ะก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นแหละ
เผ็ดน่าจะเป็นแบบแกงเผ็ดอะเผ็ดเลยรสชาติถึงใจอร่อยอะแต่เผ็ดโอ้โหเนื้อเป็ดนุ่มปกติผมไม่ค่อยกินเป็ดแต่ว่า มันทำไมเนื้อนุ่มมากถ้าไม่เคยกินนะมานะไม่ต้องให้พี่เขาทำให้เถอะเพราะเราไม่รู้เลยว่าจะสั่งอันไหนอันนี้หอย
หอยอะไรนะพี่
จำเนี่ยกับพี่จำได้ หอยยอดอะไรอะใบชะพู
มัวไปหมดแล้วตอนนี้
หอยก็กินหอยก่อนแล้วกันครับไม่เคยกินมาครับเพื่อนๆมาดูว่ารสชาติเป็นยังไง คล้ายๆแกงคั่วแต่ว่าน้ำจะใสกว่า
ครับ
ขออนุญาตจ้าปลากระพงผัดเผ็ดกะวานค่ะ
ขออนุญาตสักทีจ้ามันเรียกว่าอะไรนะจ๊ะ
แกงคั่วหอยพอกใบชะพูจ้ะ
แกงคั่วหอยพอกใบชะพู
อันนี้จะเป็นตัวกระวานที่มันเป็นกลมๆขาวๆมีความเผ็ดร้อนนะคะ
เป็นสมุนไพรงี้เหรอ
จะขึ้นใช่ค่ะจะขึ้นเฉพาะภาคตะวันออกจะเป็นเมนูของที่จันทร์เลย
ปลากระพงผัดเผ็ดกระวาน
ใช่
อันนี้คือกระวานมีความเผ็ดร้อนแน่จำได้ ปลากระพง ยอดใบกระวาน ลองชิมกระวานไม่เคยกินเหมือนกันนะกระวาน
ใช่พี่
เคยได้ยินชื่อนะลองกระวานก่อน แถวข่าตระกูลข่าอะไรเงี้ยป่ะเขาบอกว่าขึ้นเฉพาะแถวภาคตะวันออกนะปลากระพงกับใบกระวานและเม็ดนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับคือเม็ดอะไรเม็ดนี้มันคืออะไรครับ
อันไหนจ๊ะ
เม็ดเนี่ยจ้ะ
เม็ดกระวานค่ะดอก
อ๋อนี่คือเม็ดอ๋อนี่ต้นนี่เม็ดต้นทั้งเม็ดเลยครับไป
อันนี้หมึกไข่ต้มน้ำอ้อยค่ะ
อุ้ย
อันนี้เป็นเส้นจันทร์ผัดหมูชมวงค่ะ
ตอนนี้เขาเริ่มมาแบบ non-stop แล้วครับ
หนูว่าพี่หิวไงหนูก็เลยรีบทำออกมา
ขอบคุณมากเลยครับผม ปลาหมึกต้มใบกระวาน
ไม่ใช่ต้มน้ำอ้อยพี่
เราต้มน้ำอ้อยครับโอเค หมึกต้มน้ำอ้อยครับต้องบอกว่าแต่ละเมนูไม่คุ้นครับ
ไม่เคยเห็นที่ร้านไหนเลย
ไม่เคยเพราะว่าล่าสุดเราก็หมึกน้ำดำวันนี้เราเดินทางมาถึงน้ำอ้อยกันแล้วเหรอเนี่ย
ต้มน้ำดำ
ล่าสุดหมึกกี้ดำทุกคนยังงงอยู่เลยว่ามันกินได้ยังไงแต่อร่อยครับแต่อันนี้อ่ะหมึกต้มน้ำอ้อย โอ้โห หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ โอ้โหอร่อยกินกับปลาหมึกฮะหวานเจี๊ยบครับ พาลูกมานะหมดหม้
แย่งเลย
อย่างเลย ปลาหมึกสดน้ำอ้อยหวานหวานอันนี้คือ
อันนี้เขาบอก signature
โอเคมา
ต้มยำไก่บ้านอะไรสักอย่าง
มะละกอ
มาอีกแล้วจ้ะ
โอ้ยโอ้โหขอบคุณหลายๆจ้ะอัน
อันนี้ยำพริกอ่อนเนื้อปูค่ะ
โอ้โหยำพริกอ่อนเนื้อปู
อื
มันน่ากินมากเลย
อันนี้ต้มไก่มะละกอ
ถูกต้องค่ะ
กินกับอันนี้ใช่ไหมจ๊ะ
กินกับน้ำพริกเกลืออันนั้นจ้ะ
อันนี้คือน้ำพริกเกลือกินเปล่าๆก่อนแล้วกัน โอ้โหรสชาติไฮโซอ่ะ
อืม
ใช่เหมือนซุปต่างประเทศอ่ะ
เหรอพี่
ไม่คุ้นอ่ะ เหมือนคล้ายๆต้มยำแต่รสชาติแบบสะอาดสะอาดอ่ะสะอาดสะอาด
อืม
light ๆทำไมไปรู้สึกต่างประเทศก็ไม่รู้เนาะ สมมติใส่พริกเกลือเขาเรียกพริกเกลือใช่ไหม
คนที่นี่เรียกพริกเกลือ
ที่นี่เรียกพริกเกลือพริกเกลือคือ น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
พริกเกลือคือน้ำจิ้มซีฟู้ด รู้แล้วมันมีความไหลๆพอผสมนี่เข้าไปนะคล้ายๆแบบต้มแซ่บ
อ๋อพอผสมปุ๊บมันจะมีความลงตัวแล้วไหลๆนี่เผ็ดไหมพี่ตอนยังไม่ได้ใส่
ง่าย ไม่เผ็ดอ๋อนี่หอมนี่แน่เลยนี่ผมว่าตัวนี้เลยทำให้มันรู้สึกแบบ
คืออะไรเหรอพี่
ชาไงมัน ไม่ใช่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 
อ๋อใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่
ชีไปเรื่อย
อะไรนะพี่
ดอกผักชีไปเรื่อย
ดอกผักชีใบเลื่อยไม่ใช่ชานะครับ
อ๋อ
รู้แล้วนี่แบบว่าดูแพงๆ
คือกลิ่นอันนี้เลย
กินผักชีใบเลื่อยไม่เผ็ดเมื่อกี้ที่มาถามไม่เผ็ดแต่ใส่ครับอันนี้ก็คือ ต้มแซ่บ อร่อยเลยอะปลากระพงปลากระวานที่เหลืออยู่ยังไม่ได้กินเพราะมัวรีวิวอย่างอื่นกลับมาปลากระพงผัด
อ๋ออันนี้เหรอพี่
ผักกระวาน
อ๋อ เรารีวิวแบบข้ามไปข้ามมา
ข้าวคือดูรายการนี้ไม่ได้เลยครับเพื่อนๆไอ้สิ่งที่ควรจะได้กินก็ไม่ได้กินให้ดูไปเดินตลาดช้าอันนี้
น่าจะผัดไทยเส้นจันทร์แต่มีหมูชะมวง
อ๋อผัดไทยเส้นจันทร์หมูชมวง
เส้นจันทร์เนี่ยเป็นเพราะชื่อจังหวัดครับพี่ เป็นที่นี่เป็นจังหวัดที่คิดได้เหรอครับ
มัดไม่ไปถามน้องก็มัดมาถามพี่ทำไมพี่ก็นั่งอยู่กับมัดพี่ก็มากับมัดเนี่ยก็งงพร้อมๆกันเนี่ยมัดจะมาถามพี่
อ๋อเส้นจันทร์เนี่ย
ไม่ใช่พี่นะไม่ใช่พี่นะมัดเขาอยากรู้
เส้นจันทร์นี่เป็นเพราะว่าจังหวัดจันทบุรีเป็นคน
ใช่ค่ะเส้นจันทร์ของที่จังหวัดจันทบุรีเป็นที่ผลิตมันจะมีไม่เหมือนที่อื่นคือมันจะมีความเหนียวความหนึบกว่า
อ๋อ ที่เขาเรียกผัดไทยเส้นจันทร์เส้นจันทร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะคือมาถึงก็ต้องได้กินหมูชมวงนี่ก็จะเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดจันทร์ใช่ไหมคะแล้วเส้นจันทร์ก็เป็นของที่จันทร์ใช่ไหมคะเลยเอามา
อืม อืม
mix กันให้เป็นเส้นจันทร์ผัดหมูชมวงค่ะอันนี้จะเป็นทอดมันโบราณค่ะ
อืมอืม อืมโอเค
มันอร่อยมากเลยค่ะ
คุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้คืออร่อยมากเพราะว่าเป็นทอดมันโบราณ
โอ้ยหน้าตาไม่เคยเห็นเลยพี่
ใช่เพราะว่าถ้าสมัยนี้เขาทำเป็นแบน
ครับ
โบราณก็คงบิดบิดเอาบิดบิด
<laughs>
บิดไปกินไปนี่ไฮไลท์อยู่ที่นี่นะชิมก่อน
เห็น
ก็เป็นน้ำจิ้มทอดมันแต่นี่มาดูความโบราณจริงขอชิมแบบไม่ใส่อะไรก่อนดีกว่านะทอดมันโบราณครับ โอ้โหที่นี่เน้นสมุนไพร กระวานใช่ไหมไม่ใช่ใช่ใช่ได้กินกระวานกินกระวานเพิ่มความเผ็ดใช่ไหมครับ
ตอนนี้มันนิยมกระวานกันเยอะ
ครับ ไม่เดี๋ยวต้องถ่ายปุ๊บพี่เขาเงียบ เดี๋ยวคุยอย่างนี้เหรอ กระวานนี่เพิ่มความเผ็ดนะพี่เนาะ อร่อยมากจริงๆ
<laughs> แล้วเมื่อกี้ผมเห็นพี่กินเส้นจันทร์แล้วด้วยพี่ยังไม่ได้รีวิวเลยนะ
เนาะ ไม่ได้พูดแล้วนะเพราะว่ากินเสร็จก็คือน้องเขาเอานี่มาให้ยังไงกินกับไข่ ก็เป็นแบบเหมือนคล้ายผัดไทยก็แทนที่จะเป็นผัดไทยกุ้งผัดไทยปูอะไรเหมือนทั่วไปก็ผัดไทยใส่กับหมูชมวงกินได้ที่นี่ที่เดียวเอกลักษณ์จันทบุรีเมนูสุดท้ายปูอะไรนะจ๊ะ
ยำพริกอ่อนเนื้อปูค่ะ
ยำพริกอ่อนเนื้อปูเนื้อปูแบบจุกๆเลยครับเพื่อนๆครับ ก็เป็นน้ำยำคล้ายๆยำผักกูดแต่ว่าเปลี่ยนจาก texture ผักกูดเป็นพริกแล้วก็เนื้อปูเมนูทั้งหมดเนี้ยไม่เคยกินอะไรเลยโอเคทอดมันเหมือนจะเคยกินนะแต่ก็เป็นรสชาติอีกแบบแต่เบอร์หนึ่งสำหรับผมครับคืออันนี้ครับมาห้ามพลาดเลยเป็ดนุ่มมากแล้วก็ได้ความเผ็ดถ้าอยากได้ความเผ็ดนะครับแนะนำ เป็ดทอดใบกะเพรา อย่าว่าผมเนี่ยน้องก็ยังจำไม่ได้เลยเมนูอะไรบ้าง
ยอดมะพร้าวอ่อนอะไรสักอย่างพี่
ถามว่าเป็ดเนี่ยอร่อย สุดยอด วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากๆที่ติดตามชมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแล้วพบกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ ติ๊โป้ ถ้าจะมาที่นี่นะชุมชนของแปลกใช่ไหม
ครับพี่
ก็ต้องมาเช้าหน่อย8 โมงพี่เขาบอก5 โมงนะพี่
9 โมงครับถึง4 โมงเย็นครับ
5 โมงเช้าเนาะ
9 โมง
9 โมงพี่บอก9 โมง
เสาร์อาทิตย์ทุกวัน
อ๋อวันธรรมดาไม่มี
ไม่มีครับ
อ๋องั้นแสดงว่าวันนี้เราโชคดี
เรามาพอดี
ได้เรามาพอดีที่นี่เขาเปิดกี่โมงนะครับ
เขาบอกลุงเขาแจ้งว่าบ่ายโมงอะค่ะ
ผิดครับผิดอย่าฟังครับอย่าฟังครับไม่ได้ข้อมูลอะไร
5 โมงเย็นค่ะ
8 โมงเช้าถึง 4-5 โมงเย็นเจ้านี้บอก8เจ้านั้นบอก9
เวลาไม่ตรงกันเลย
เจ้านี้บ่ายโมงนะครับที่นี่แปลกจริงๆครับทุกคนครับ
ผิดที่ฉันได้เธอไม้งาม ยามที่ขวานของฉันบินลง ไม่อาจฟันไม้งามให้ลง